กราบสวัสดีเพื่อนๆสายเลือดคริปโตเคอเรนซีทุกคนทุกท่านนะครับผม กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับผม Cryptueng นะครับผมพาเพื่อนๆมารับฟังข่าวสารนะครับ เศรษฐกิจโลกแล้วก็ ทางฝั่งคริปโตเคอเรนซีนะครับ สิ่งที่ มันเป็นความเคลื่อนไหวนะครับต่างๆนะครับผมก็ สายๆนะครับวันที่สิบหกเดือนเมษายนนะครับผม ขอให้ทุกคนมีจิตใจที่ดีนะครับสำหรับวันนี้ อาจจะเป็นวันสำคัญของหลายๆคนนะครับ อ้าวมาเริ่มข่าวกันเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมหุ้นที่ร่วงไปลากไส้ขึ้นมาอ่าครับอาจจะบ่งบอกถึงนะครับ การมีการเข้าทำเก็บของนะครับของรายใหญ่เริ่มขึ้นแล้วนะครับผม ซึ่งนะครับเงินนะครับ เดี๋ยวก่อนดูน้ำมันก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้น้ำมันอาจจะเป็นการย่อนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้ลบลงมาประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ เดี๋ยวยังไงก็รอตลาดมันปิดอีกทีนะครับเพราะว่ากำลังเริ่มเปิดวันจันทร์มาเนาะ ก็พามาดูความเคลื่อนไหวนะครับผมก็ ทองคำนะครับ อืมตอนนี้ก็ยังอยู่เหนือ หนึ่งพันแปดร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับผมซึ่ง ถามว่ามีสิทธิ์ลงต่ำได้กว่านี้อีกไหมเนี่ย ผมบอกว่ามีสิทธิ์นะครับเพราะว่า ตอนนี้อาจจะลงไปทำแพทเทิร์น C ขา C นะครับผม ซึ่งการเอาเงินออกมาเนี่ย อาจจะ มีมีการ ฟันธงนะครับว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยที่รุนแรงขึ้นนะครับซึ่ง การดึงทุนออกเนี่ยเอามา standby นะครับ แล้วก็เงินเข้าอีกที่นะครับตรงนี้เป็นค่าผลตอบแทนบอนด์ยิวนะครับซึ่ง ซึ่งก็บอกว่า มันลดเนี่ยมันลดลงมาเนี่ยคือหมายถึงว่าค่าตอบแทนผลตอบแทนดอกเบี้ยมันลดลงมาเนี่ยหมายถึงว่าคนเข้าไปซื้อ เยอะขึ้นสำหรับ ตลาดพันธบัตรนะครับก็บอนด์นะครับ Treasury นะครับของสหรัฐนะครับผม ที่น่าเป็นห่วงน่าจะเป็น ค่าเงินยูโรนะครับซึ่งก็ยังร่วงถ้าเทียบกับเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับร่วงมาเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ ก็ปัจจัยก็อาจจะเกี่ยวกับนะครับสงครามเป็นหลักนะครับช่วงนี้ แล้วก็ ฝั่งยุโรปเนี่ยยังยังไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับก็ ก็ค่อยมาดูกันนะครับอืม แล้วฝั่งคริปโตเนี่ย อืมตอนเช้านะครับ เจ็ดโมงก็ปิดเขียวขึ้นมาแล้วก็เรียลไทม์ตอนนี้ประมาณ สิบโมงครึ่งนะตอนนี้ก็ร่วงลงมา ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ บี ที ซี นะครับเดี๋ยวค่อยขยี้กันอีกทีนะครับในกราฟนะครับผม ส่วน นะครับ มีข่าวอะไรน่าสนใจพาดหัวมาเนี่ยก็เขาบอกว่า ไชน่านะครับ จีนนะครับ อืม เดี๋ยวเข้าไปดู นะครับ หลังจากการควบคุมโควิด zero นะครับของจีนนะครับผม ทำให้เศรษฐกิจนะครับย่ำแย่ยังไงนะครับ ผล Data ของเดือนนะครับเมษาออกมาแล้วนะครับ ผลการค้าปลีกนะครับร่วงลงมา สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจาก รอยเตอร์โพลนะครับได้ทำไว้อาจจะร่วงมาแค่ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้อุตสาหกรรมการผลิตภาคผลิตนะครับ ลดลง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบจาก เดือนเมษาของปีที่แล้วนะครับ ซึ่ง ก็มีสัญญาณส่งมาว่าอาจจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่ อันนี้มันก็ไม่เพิ่มเนาะ เป็นการ drop ลงไปนะครับผม อืม แล้วก็อันที่สามก็คือนะครับ สามสิบเอ็ด large city นะครับ ของ ก็คือ สามสิบเอ็ด เมืองใหญ่นะครับของจีนนะครับ มีผู้ว่างงานเพิ่มขึ้นนะครับ higher ไต่ระดับสูงขึ้นเป็น หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับเดือนเมษา ย้อนข้อมูลไปถึง สองพันสิบแปด โอ้โห ก็เยอะเป็นประวัติศาสตร์ หลายปีมาเลยนะครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณ สี่ ปีที่แล้วนะครับ อืม ก็ ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ เพราะว่า เขาล็อกดาวน์เข้มงวดมากเลยนะครับ สำหรับจีนนะครับผม อืม อันนี้เหตุการณ์จะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็อยากให้เศรษฐกิจของจีนน่ะ ผมมองว่าอยากให้ดีเหมือนกัน เพราะว่า ถ้าล็อกดาวน์หมดเนี่ย อย่างน้อยนักท่องเที่ยวจีนนะครับ ก็ออกมาไม่ได้นะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ประเทศไทยเนี่ย ได้รายได้จาก นักท่องเที่ยวจีนนะครับ โคตรเยอะครับ เยอะมากนะครับ ก็จะส่งผลดีต่อประเทศไทยด้วยนะครับ อย่าลืมก็ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงนิดๆนะครับ อืม ก็รอดูต่อไปสำหรับประเทศจีนนะครับผม อ่า ตรงนี้ก็เกี่ยวกับจีนเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้เขาบอกว่าจีนนะครับ ได้สร้างแพลตฟอร์ม นะครับของบล็อกเชนนะครับ อย่างเงียบๆครับเพื่อนนะครับ โดยที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับ ซึ่ง อันนี้มันเป็นข่าวเมื่อวานนะครับเพื่อน แต่ วาทะที่ Leader จีน Leader China เนี่ยได้ได้พูดไว้นะครับ ประมาณปี สองพันสิบเก้า สามปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ว่า บล็อกเชนนะครับจะเป็นนวัตกรรมนะครับที่สำคัญนะครับ เกี่ยวกับทางเทคโนโลยีนะครับ เพิ่มความอิสระนะครับ และโปร่งใสนะครับผม ตรงนี้เขาบอกว่าเขาได้จัดตั้งนะครับ เป็นองค์กรองค์กรหนึ่งนะครับ ชื่อ Blockchain Based นะครับ Service Network นะครับ ชื่อย่อก็ บี เอส เอ็น นะครับ บี เอส เอ็น นะครับ ลิงก์นะครับ กับรัฐบาลจีนโดยตรงนะครับ ซึ่งก็บ่งบอกนะครับว่าจีนมีความ ความสนใจและก็เชื่อมั่นเกี่ยวกับเทคโนโลยีบล็อกเชนแน่นอนครับเพื่อนๆก็ ให้เขาพัฒนาว่า จะไปถึงไหนยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาตามกันอีกทีเนาะอืมก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับแต่ แต่เท่าที่ที่ผ่านมาเนี่ยจีนเขา เขาแบนแค่การซื้อขาย นะครับคริปโตพวกเหรียญพวกบิตคอยน์การขุดเขาก็แบนใช่ครับแต่บล็อกเชนเนี่ยมันมันหลากหลายนะครับเพื่อนๆมันอิสระนะครับเกี่ยวกับ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับอาจจะเป็นคลาวด์นะครับ ที่เขาอาจจะมาทำเป็นแพลตฟอร์มนะครับเพื่อพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆในการ จับจ่ายใช้สอยได้ในประเทศเขาอาจจะเริ่มตั้งแต่ประเทศเขานะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับ มีอะไรอีกไหม อ๋อ อันนี้ Amazon นะครับ Bezos นะครับนายใหญ่ของ Amazon นะครับก็เป็นแพลตฟอร์มคล้ายๆ Lazada บ้านเรานะครับแต่อันนี้ระดับโลกนะครับเพื่อนๆ ใหญ่ระดับโลกนะครับก็ บอกว่าอืม วิจารณ์นะครับการทำงานของไบเดนนะครับซึ่ง บอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะทำให้คนจนเพิ่มมากขึ้นนะครับ อืมก็ทวิตวิจารณ์แบบนี้ผมเนี่ยครับทวิตทวิตเด็ด on Sunday ครับ ก็เมื่อ อ่าทวิตเมื่อวานนะครับแล้วก็ ผมมองว่า อันนี้ให้ผมวิเคราะห์ เฉยๆนะครับใจจริงเนี่ยผมก็ไม่แน่แต่แต่อาจจะใช่ก็ได้เพราะว่าผมมองว่าตอนเนี้ย อืม เขาเขามองว่าถ้าเศรษฐกิจพังนะครับเงินยังเฟ้ออยู่เนี่ย การจับจ่ายใช้สอยบนบนแพลตฟอร์มเขาเนี่ยจะลดลงมานะครับแล้วก็ อืมทุกวันนี้ก็อาจจะลดลงมาแล้วแหละนะครับแล้วก็คนจนลงนะครับ อ่าเงินเฟ้อของข้าวของแพงค่าแรง ไม่ขึ้นเนี่ย คนจะเอาเงินที่ไหนมาจับจ่ายใช้สอยนะครับผมก็อาจจะส่งผลถึงค่าตรงนี้ครับเพื่อน อ่าค่าตรงนี้นะในวันอังคารนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับก็รอรอลุ้นนะครับว่าการค้าปลีกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเท่าใดนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับถ้า เงินเฟ้อข้าวของแพงค่าแรงยังเท่าเดิมหรือว่าค่าแรงยังสู้ไม่ได้เนี่ยผมก็ยังมองว่า ตรงนี้มันมีสิทธิ์ลดลงแล้วก็เป็นปัจจัยหลักเกี่ยวกับเศรษฐกิจภายในของประเทศด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีกล่องแดงวันพุธอีกนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็เป็น เซนะครับ speaker นะครับของ เฟดนะครับคุณพาเวลนะครับก็ ก็ตามชมดูสำหรับใครแก๊งที่สามที่ยังไม่หลับก็ตามข่าวได้นะครับตรงนี้มีผลแน่นอนนะครับผม เพราะว่ามันเป็นกล่องแดงนะเพื่อนเนาะก็ให้ความสนใจส่วนตัวเนี่ยผมอาจจะตื่นมาดูข่าวนะครับ อ้าวมากลับมาคริปโตกันอีกนะครับตอนนี้นะครับซึ่งสืบเนื่องจากอาทิตย์ที่ผ่านมาเกิดมรสุมนะครับแล้วก็ อาจจะตั้งแต่ Stablecoin เนาะ ยู เอส ที นะครับได้หลุดเป๊กลงไปแบบ กระหน่ำนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความเป็นห่วงนะครับสำหรับ สำหรับเหรียญ Stablecoin อย่าง ยู เอส ที นะครับที่มันหลุดเป๊กไปนะครับผม ผมจะเกริ่นแบบนี้ก่อนนะครับ คนที่จะมีปัญหาแน่ๆนะครับ ก็คือคนที่ถือ ยู เอส ที ไว้นะครับ อาจจะปล่อยกู้หรือว่าคุณยังไม่ได้ปล่อยนะครับ ถ้าคุณถือไว้เยอะๆ ถามว่ามันมีความเสี่ยงไหมเนี่ย ก็เสี่ยงนะครับ บางคนอาจจะไปใช้ บี ยู เอส ดี ของบนกระดาน Binance ของพี่ตี ซี ซี เนี่ยผม อันนี้ก็แล้วแต่แบบแล้วแต่คนนะครับผม แต่นะครับสำหรับคนปล่อยดอกเนี่ยมีปัญหา แต่สำหรับคนที่จะไม่มีปัญหาเนี่ยคือคนที่เข้าซื้อเหรียญเล็กๆไว้เรียบร้อย หรือว่าเข้าซื้อ Bitcoin Ethereum เรียบร้อยแล้ว การเข้าซื้อในสกุลไหนก็ตามนะครับ จะ บี ยู เอส ดี หรือว่า ยู เอส ดี ที หรือว่า ยู เอส ดี ซี ก็ตามนะครับ เป็นการเข้าซื้อถือ ถือว่าเรามีสินทรัพย์แล้ว สมมติว่าเราซื้อ Bitcoin เราก็มี Bitcoin แล้ว ซึ่งมันจะไม่เกี่ยวในกรณีที่ ยู เอส ดี ที ล่มสลายนะครับ ผมยกตัวอย่างสมมุติว่าผมซื้อ ที อาร์ เอ็กซ์ ไว้ ผมก็จะมีสินทรัพย์ของ ที อาร์ เอ็กซ์ สมมติว่าตอนนี้ ยู เอส ที เนี่ยมันพังมาละ บนกระดาน Binance เนี่ยมันก็ยังเหลืออีกหลายสินทรัพย์เพื่อให้เราไปเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น บี ยู เอส ดี ล่ะได้ไหมนะครับ กรณีที่ผมนะครับ ตอนนี้เรียลไทม์เลยนะครับ มีเหรียญอยู่พันกับสี่สิบสี่ ที อาร์ เอ็กซ์ ก็คือ สี่สิบสี่ เหรียญนะครับ ก็ถ้าขายตอนนี้ก็ราคาเรียลไทม์นะ ถามว่าขาดทุนไหมขาดทุนนะครับ แต่ให้มามองนะครับว่ามันมีวิธีแก้ปัญหาอยู่นะครับผม เนี่ย ถ้าเราขายเราก็ได้เป็นเงินออกมานะครับ เออ จะแปลง จะ คือการเข้าซื้อ ที อาร์ เอ็กซ์ ก็คือเรามีเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ เรียบร้อยแล้ว เราจะแปลงเป็นอะไร อันนี้ก็แล้วแต่แบบแล้วแต่คนนะครับ จะเปลี่ยนเป็น Binance ได้ไหมนะครับ จะเปลี่ยนเป็น บี ที ซี ได้ไหม แบบเปลี่ยนไปเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาผ่าน ยู เอส ดี ที แล้วนะครับ ถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับ อ่า เนี่ย นี่นะครับ ก็มีขึ้นมา Data ขึ้นมาปุ๊บ เนี่ย เราจะขายกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มาบอกมากล่าวเฉยๆนะครับ กรณีสำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะครับ ที่ยังกังวลว่า เฮ้ย ยู เอส ดี ที มันหลุดเป๊กไปเหลือ ศูนย์จุดห้า จากหนึ่งเหลือ ศูนย์จุดห้า อย่างเงี้ย อืม แล้วก็ถ้าไม่ทราบล่ะ คนไม่ทราบเนี่ยอาจจะ อย่างถ้าผมไม่ทราบเนี่ย ผมอาจจะรีบขายเนาะ แล้วก็เอา ยู เอส ดี ที อ่ะ ไปแลกเป็นเงินดอลลาร์หรือว่าเงินบาทออกมาเนี่ย เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ตั้งสติกันก่อนนะครับ การที่ทำแบบนั้นเนี่ย มูลค่าของสินทรัพย์ที่เราถืออยู่จะลดลงอย่างมหาศาลนะครับ ถ้า ศูนย์จุดห้า ก็เหลือครึ่งเดียวนะครับ เราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ ผมพยายามถามผู้รู้นะครับ หรือว่าเนี่ยครับ ถ้าผมมีอะไรแชร์มุมมองใหม่ๆ ผมก็อยากจะมานำเสนอนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อน ความไม่รู้แพงเสมอครับผม ก็ตรงนี้เป็นห่วงเป็นใยกันนะครับ สำหรับ อาร์ ยู เอส ดี ที นะครับ หรือว่า Stablecoin ต่างๆนะครับ อ้าว ตอนนี้ Fear and Greed Index นะครับ ก็ เออ ดูดีขึ้นมานะครับ หลังจากเมื่อวานวันอาทิตย์นะ ก็เหลือ สิบ นะครับ วันนี้เพิ่มขึ้นมา สี่ point แล้วก็เดี๋ยวดูกันไปนะครับผม แล้วก็ ตอนนี้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะมันไม่มีใครทราบอนาคตหรอกนะครับ เหลือเวลาอยู่ประมาณ เจ็ดแปด นาทีนะครับ ตอนนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูค่า อ่า ยู เอส ดอลลาร์ก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ เปิดตลาดมาก็ดีดขึ้นเลยนะครับผม ซึ่งการดีดครั้งนี้ผมเข้าไปดูแล้วนะครับ มันมาใช้โซนของ demand ของ สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วมันก็ดีดนะครับผม แต่ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันมันมันส่งสัญญาณเหมือนกันนะครับ ว่าตอนนี้เกิด divergence แล้วนะครับผม ซึ่ง การเกิด divergence เนี่ยก็ใน day ก็เห็นนะเพื่อนนะครับ แต่มันไม่ส่งผลทันทีทันใดนะครับ อย่างน้อยมันต้องมีอีกหัวนะเพื่อนนะ อย่างน้อยมันต้องมีอีกหัว ซึ่ง ซึ่งอีกหัวนะถ้าอยากจะให้วิเคราะห์นะครับ อ่า อาจจะโดนโซนนี้แล้วขึ้นมา โซนนี้ได้นะครับผม ขึ้นเยอะขึ้นน้อยเนี่ย อยู่ที่แรงซื้ออีกที แล้วก็อยู่ที่นโยบายของเฟด เดี๋ยวรอฟังวันพุธนะครับ ตีหนึ่งนะครับ ประกาศกันนะครับ นะครับ แล้วก็ ในกรณีที่ตอนนี้ bias ของผมคือมันเกิด divergence แล้วนะครับ อาจจะขึ้นไปอีกหัวหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆลงมานะครับ ถ้า เราดูอ่าโมเมนตัมมันก็อาจจะ ค่อยๆแบบ หัวมันอาจจะค่อยๆลงแบบนี้นะครับ นะครับเพื่อนๆ แบบนี้จะสวยนะครับ แล้วก็จะทำให้ทองคำหรือว่า สินทรัพย์ ที่จะเก็งกำไรตัวอื่น หุ้นหรือว่า บิตคอยน์ นะครับ ได้หายใจหายคอมีขึ้นแน่นอนนะครับผม อยากให้มันร่วงลงมาถึงประมาณ เนี่ยสักร้อยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ เก้าสิบเก้า นะครับ เออร้อยหรือ เก้าสิบเก้า เนี่ย เรายิ้มแน่นอนนะครับสำหรับฝั่งคริปโตนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทราบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันเกิดใดแล้วมันจะจะไม่ลงได้ไหมนะครับ อาจจะเป็น sideway ก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้เนาะเพื่อนๆ เดี๋ยว เดี๋ยวตามกันอีกทีนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นสกุลเงิน รูเบิลนะครับของรัสเซียนะครับ ผมจะให้สังเกต ตอนนี้นะมันมีสงครามนะครับ แล้วก็ ถ้าเราเป็น story นะครับ มีสงครามแล้วก็ ทางอเมริกานะครับ แล้วก็หลายๆประเทศได้ทำการคว่ำบาตรนะครับ แล้วก็ทำให้ มูลค่าของเหรียญนะครับ โดดขึ้นไปสูงสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับ รูเบิลต่อ หนึ่ง ยู เอส นะครับ คือว่าต้องใช้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เหรียญของเหรียญของรัสเซียในการแลกเหรียญ ยู เอส ดี ดอลลาร์นะครับ ได้ หนึ่ง เหรียญเองนะครับ คือเอาง่ายก็คือค่าเงินรัสเซียอ่อน อ่อนลงอ่อนค่าลงไปนะครับผม ต่อมาคืออะไรนะครับ อีกช่วงจังหวะของสงครามนะครับผม รัสเซียได้ประกาศ นะครับ แบนกลับบ้างนะครับสำหรับคนที่ เอ้ย ไม่ใช่คน <laughs> ประเทศที่นะครับ ไม่สนับสนุนเขาเนี่ย ให้แลกเงินรูเบิลนะครับ มาก่อนที่คุณจะซื้อพลังงานจากรัสเซียได้นะครับ อย่าลืมนะครับ รัสเซียเป็นแหล่งพลังงานที่เยอะเนื่องจากอาจจะพื้นที่เขาอาจจะกว้างนะครับ อเมริกาก็เยอะ อเมริกาแต่อเมริกาไม่ไม่ยอมขายนะครับ อเมริกาไม่ยอมขายน้ำมันนะครับ อเมริกาบอกว่า ประเทศของฉันนะครับ จะเป็นประเทศสุดท้ายที่พลังงานหมดนะครับ อันนี้คือ คือความตั้งใจของอเมริกาเลยนะครับเพื่อน แต่ตอนนี้เขา เขาไม่ซีเรียส เพราะอะไร เพราะว่าทุกคนก็ยังให้ค่าดอลลาร์อย่างเพื่อน ทั้งๆที่ก็ยังพิมพ์กันมาเยอะเนาะ เออ เนี่ย ตอนเนี้ย ความที่เป็นมหาอำนาจได้เนี่ย คนต้อง ต้อง ต้องเข้า ต้องแย่งซื้อเงินของประเทศนั้นนะครับ อย่างอันเนี้ยเป็นกรณีศึกษาว่า รัสเซียนะครับ แบนกลับนะครับ แล้วก็คนต้องถือรูเบิลมาซื้อพลังงานจากเขาเนี่ย ก็ทำให้ค่าเงินของรูเบิลเนี่ยแข็งขึ้นมา เห็นไหมเพื่อน จากปกติอ่ะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเก้า เจ็ดสิบ อะไรประมาณเนี้ย ตอนนี้ หกสิบสอง หกสิบเอ็ด นะครับ คือ คือมันแข็งขึ้นแบบสุดเลยอ่ะ อืม แล้วถามว่าปูตินจะชอบไหมนะครับ ก็ ผมมองว่า อ่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เงินแข็งอย่างเงี้ย สงครามอาจจะอยู่อีกนานนะครับ เขาอาจจะทำให้ยืดเยื้อ อันนี้ก็ไม่รู้ภายในเขานะ ไม่รู้ความตั้งใจเขาด้วยนะครับ หรือว่าอันนี้จะเป็นแผนของเขานี่แค่บทวิเคราะห์ของผมนะครับ ก็นี้พามาดูแค่มุมมองของ สงครามนะครับ คือ มันไม่มีใครทราบหรอก ผมมองน่ะ มันมีแต่ผลประโยชน์กันทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็เงินบาทนะครับเพื่อน เงินบาทถ้าดูเอาถอยมาหน่อยนะครับ โอ้โห ก็ดูในเดือนนะครับ ก็มันก็เล่นอยู่ในกรอบนะครับ ก็ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก นะครับ ใครเห็นว่าเหรียญถูกจะเข้าซื้อดอลลาร์ตอนนี้ก็ ก็ ก็วิเคราะห์เอาเองนะครับ พยายามหาจุดที่มันย่อลงมาแล้วค่อยเข้าซื้อ ยู เอส ดี ที ก็ได้สำหรับฝั่งคริปโตนะครับผม อืม มันมีอีกข้อหนึ่งที่ดีนะครับสำหรับใครจะซื้อขายอ่าค่าเงินนะครับ คือประเทศไทยเขาไม่ให้ซื้อขายค่าเงินอยู่ละ แต่ถ้าเราอยู่ฝั่งคริปโตเนี่ย เราสามารถเล่นแค่ตรงเนี้ย เราก็ทำกำไรได้นะเพื่อนๆ เอาง่ายถ้า ถ้าโลมันสามสิบเนาะตีเป็นสามสิบแล้วก็ตอนนี้มาสามสิบหกเนี่ย เพื่อนว่ามันมันขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นขึ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเพื่อน แล้วก็เราทำกำไรแค่ ยู เอส ที เฉยๆเนี่ยเพื่อน เนี่ยครับรอกราฟตอนเนี้ยถ้าใครมี ยู เอส ที ก็ขายนะครับ เป็นเงินบาทออกมานะครับ รอมันร่วง รอเงินบาทแข็ง นะก็เข้าซื้อ ยู เอส ที แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ วงการคริปโตก็เสี่ยงนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ยู เอส ที นะครับ ใครถือไว้หรือว่าฝากไว้เนี่ย ถามว่าถ้ามันล่มเข้ามานะครับ ก็อันนี้แนะนำ เอ้ย ไม่ ไม่แนะนำดีกว่า ก็บอกให้เป็นความรู้เฉยๆนะครับ ช่อง ช่องผมเนี่ยจะไม่แนะนำให้เพื่อนๆมาลงทุนอะไรกับผมด้วยซ้ำนะครับผม เตือนกันไว้ก่อนนะครับ อืม แล้วก็ บี ที ซี นะครับ เป็นยังไงนะครับ เวลาเหลือน้อยนิดมากครับ บี ที ซี ก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ Impact ที่ดีที่มันขึ้นไปนะครับ ทำได้นะครับ ต้องขึ้นแบบ รุนแรงด้วยนะ ถ้าขึ้นแบบย่อเยอะย่ออะไรเนี่ย มัน มันหมายถึงว่ามันลังเลแล้วแหละ มีสิทธิ์ร่วงนะครับผม แต่ตอนนี้ให้มอง ให้มองก่อนว่า วันนี้นะครับ ลุ้นเป็นวันนะ วันนี้จะปิดเขียวได้ไหมนะครับ หรือว่า จะ จะ จะถลายลงมาข้างล่างเลยนะครับ แต่ แต่ ถ้ายังปิดแดงนะครับ แล้วก็อีกวันเขียวขึ้นไปได้เนี่ย ก็ยังสวยนะครับ ถ้าสวยจริงๆก็อยากให้วันนี้มันปิด ปิดเขียวเลยนะครับ ย้อนไปได้ไหม ตรงนี้มันโดนอะไรนะครับ ก็โดน นะครับ supply ของฝั่ง ฝั่งสี่ชั่วโมงนะครับ ก็โดนปุ๊บก็ร่วงลงมานะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนะครับ ก็สี่ชั่วโมงก็ทำ ยกโลยกไฮแล้วล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยๆไปสำหรับ บี ที ซี นะครับ ใจเย็นๆครับ แล้วก็เหรียญอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างผมพามาวิเคราะห์ ขยี้อีกทีนะครับ ผมก็สำหรับสายๆนี้ Cryptueng สวัสดีวันจันทร์นะครับ ก็ขอจบ ข่าวสารเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม